ไปดีที่ไม่เน,ะนเาะวานนีม้มาพบกับบางหินมันมันีนบางหินเกิดอยู่หน้าประตูใส่โดยอนุสาวารีย์นีบางหินเกิดมาเกี่ยวนำมาถ่ายหุนน้มน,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 นะมานำท่าวทูซแนบเลยกันน้องสาวเนาะมาทำแล้วบานี้ถ้าเกิดให้เรียกทายงานเนี่ยแล้วกระลงประกวดนะ เราจะตัดนะว่าบางเงินจะเป็นอะไรนะแต่กันจะถ่ายวิวให้เบิ้งหน่อยว่าที่ในงานนี้จะม้วนขนาไหนนะเดี๋ยวเบิงเง้งที่ในงานกันเลยเนาะเป็นประตูใส่เมื่อิ่นจะจุดผุ่งนาะเดี๋ยวบางเห็นจะถ่ายตอนขจรวิจุดผุ่ให้เบิ้งหน่อว่าม,มันจะงามขนาดไห ัน้วนองก็ยังเป็นนางงามโดยเฉพกแมณได้ครับุงกุศจากการประกวดเป็นน้องน้อย่ในงานก็จะมีตั้งภาพนะหลายคนจะมีคนเที่ยวจมหลาย จัดมุมนะน้องว่าจะเซ็นบุ่มเลย The next performance is by Kamla Kamphampong with two songs called Can't Help Falling in Love and Nothing's Gonna Change My Love for You เจาะมุมกันยังเน <'s> ี่ยซูเจ็ดสามเจ็ดตื่นเข้าเพิพ่นซูบันหัก อยถือว่าสาวผู้โดีกเฮาตผู้โชคตบที่3แล้วนอนขอน้นได้แมได้บเดียวสสหนี้เพื่อการแก้แก้กันนับถอยหลังสงท้าี2023และต้นรีใหมี2024 ได้ตบวิวหลายให้กับเขบเขาเ็นตางกล้องหลายหลายค่ายเขาจะกลังสำหรับรายการของพวกเขาเก่วกันว่าควรไม่ตอ้โมขกเลยเนาะไม่ได้เานกันยนเป็นไม่งงเทางต้องขอขอบใจและขอแสดงความยิดีกับคู้จ o c ดีของพวกเาที่ว่าได้ทักควรจาก

ถือว่าเป็นขั้นช่างต่ว่าได้บรรดาท่านตากล้องเนาะไปถูนมาวางวางข้าเนาะเพราะว่าเพิ่นจะถ่ายผู้หนาะถ่ายผู้อยู่กลางประตูใส่เพื่อลงประกวดกันแล้วต่อไปนี้พวกเราจะเข้าสู้กันเขาได้เขาออกงานแข่งย่างรอบต้มบรรยากาศแล้วก็ช่างตู้ใส่าเครื่อง มีหลายเรย้่คล้ายๆกันกับแรบบุญ่ัดตัว đang lò nhung Con lại tớp đấy nhỉ bên tiết thảm nhẹ ừ. cái này lo đi mùm đi nó dư con thảm nhẹ về đèn dư kè kè lo mùm kè dư kè ยังรออีกครึ่งชั่วโมงเนาะเพิ่นก็จะปลุกสําหรับการโบส4ทาน4้ออีก1เอ่อครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วมาจัดทายผู้ให้ตังนีนะครับเบิ่งน้ําพุกันเดีวมานับพลังกันเนาะบนี้เนาะเดี๋ยวๆๆจะได้เียมให้ chọc ngàn khi nha cái tem nó khi nha tem tem tay khi nha tem tay khi nha thang สำหรับที่นี่เนาะเ่าเห็นจะมาทำยหลังเขาดาวนะพระเจ้าเนาะจะจบเชียงคี่นี้เนาะแล้วก็ไปคิดหน้าจะเป็น,น,น,ะนอะไรนะจะลืมิดตาตอหเนาะแล้วสำหรับที่นี่ว่าเหจะขอลาเียงนีแล้วีม่ได้คิดไป Now look.